สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวัสดีทุกๆคน วันนี้มาพบช่องหมอนทองเช่นเดิมนะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก เคล็ดลับเกี่ยวกับการสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้ขอเสนอแพ็กเกจของ ais นะคะ มีให้เลือกด้วยกัน สาม แพ็กเกจนะคะ สำหรับคนที่ใช้เน็ตมากก็จะมี สิบ เมกะไบต์นะคะ รองลงมาก็คือ สี่ เมกะไบต์ แล้วก็ สอง เมกะไบต์นะคะ เน้นย้ำสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะคะ สมัครได้ภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ เป็นระบบเติมเงินนะคะ ก็คือราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจะได้แพ็กเกจโทรฟรีไม่อั้นนะคะ ได้ โทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาที แล้วก็ได้ Wi-Fi ของ ais ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ เน็ตจะเป็นแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดด้วยนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้ ได้ครบทุกอย่างเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มากน้อยแค่ไหน เลือกเอาที่มัน จำเป็นกับความต้องการของเรานะคะ ถ้าไม่ได้ใช้อะไรมาก ก็ความเร็ว สอง เมกก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเฟซเล่นไลน์ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเอาไว้ใช้งานหนักๆเยอะๆก็เอา สี่ เมกหรือว่า สิบ เมกก็ได้ ถ้า สิบ เมกนี่ก็สามารถแชร์ Wi-Fi แบ่งกลับไปเครื่องอื่นๆได้อีกด้วยหลายๆเครื่องด้วยนะคะ สี่ห้า เครื่องก็แชร์ได้ เพราะฉะนั้นมีแพ็กเกจอะไร รหัสกดอะไร ไปชมกันเลยค่ะ แพ็กเกจของ ais นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีของ ais นะคะ เน้นย้ำสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะคะ สมัครได้ต่อเนื่อง สามสิบ วันนะคะ ต่อเนื่อง หก เดือนนะคะ อัตโนมัติ แพ็กเกจแรกนะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบ เมกนะคะ เน็ตไม่ลดสปีดนะคะ โทรฟรี Wi-Fi ฟรีนะคะ ราคาเดือนละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเองเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ใช้เยอะนะ เน็ต สิบ เมกนี่ก็สามารถแชร์ Wi-Fi ได้เลยนะคะ ดูหนังไม่กระตุก ใช้วิ่งรถอะไรได้นะคะ รหัสกดก็ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อไปแพ็กเกจที่สอง ความเร็วอยู่ที่ สี่ เมกนะคะ เน็ตไม่ลดสปีดเหมือนกัน ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะคะ Wi-Fi ฟรีเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะ ราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้ว นะคะ รหัสที่ใช้กดสมัครก็คือ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งศูนย์แปด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ อันนี้ก็ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ต่อไปแพ็กเกจที่สาม ก็คือความเร็วอยู่ที่สองเมกนะคะ เน็ตไม่ลดสปีดไม่อั้นเหมือนกันนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานครั้งละ สิบห้า นาที ได้ Wi-Fi ฟรีของ AIS นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้า บาทต่อเดือน รหัสที่ใช้กดก็คือ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ใครที่ใช้เน็ตมากก็เอา สิบ เมกะไบต์หรือ สี่ เมกะไบต์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปก็ใช้ สอง เมกะไบต์ก็ได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะคะ เล่นเฟซเล่นไลน์ YouTube ได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ